สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 50 แล้วนะครับ ที่จะเรียนรู้ไปด้วยกัน วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ จะเป็นการดาวน์โหลด source code จาก GitHub นะครับ แล้วก็จะเป็นการอัปโหลด source code เข้าไปที่ GitHub ของตัวเองนะครับ เนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกคือการดาวน์โหลด source code จาก GitHub นะครับ แล้วก็ทำการ create แล้วก็ run project นะครับ จากนั้นก็อัปโหลด source code ขึ้นไปที่ GitHub นะครับ เพิ่มเติมก็จะมีการเขียนโค้ด Flutter นิดเดียวนะครับ ก็คือถ้าทำปุ่มขึ้นมาแล้วก็ลิงก์ไปที่เพจของ EP 61 นะครับ ใน EP 61 ก็จะโชว์รูปภาพจากตัว PowerPoint ตัวนี้นะครับ ครับ จาก source code ที่ GitHub ที่ผมมีการสอนนะครับ ก็จะมีอัปโหลดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ใน EP ที่ 61 เนี้ยจะเก็บตัว source code ตั้งแต่ตัว EP ที่ 61 จนถึง 70 แล้วก็จริงๆก็ลงไปเรื่อยๆเลยครับ แต่ว่าตัว source code เนี่ยอย่างเช่น 41 เนี่ยครับ จะเก็บแค่ถึง 50 นะครับ จะไม่สามารถดูโค้ดที่ EP 51 ขึ้นไปได้นะครับ ขั้นตอนในการที่จะทำในวันนี้นะครับ ก็จะดาวน์โหลด source code จาก GitHub ตัวนี้ขึ้นลงมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์นะครับ จาก Flutter EP 51 Master นะครับ เป็น Flutter EP 61 นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นชื่ออะไรของตัวเองก็ได้นะครับ จากนั้นก็ทำการ Open แล้วก็ Run Flutter Project นะครับ โดยใช้ VS Code ดาวน์โหลดแพ็กเกจใน Flutter นะครับ แล้วก็มีการอัปโหลดโค้ดขึ้นไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดาวน์โหลด source code กันเลยนะครับ ก็เราจะเข้าไปที่เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ก็อันนี้ทำตามได้เลยนะครับ ก็เปิดตัว Explorer ตัวเบราว์เซอร์นะครับ มาที่หน้านี้นะครับ แล้วก็กดที่โหลด แล้วก็ดาวน์โหลด zip ไฟล์นะครับ ตรงนี้ไฟล์ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอดาวน์โหลดนะครับ ในตัวโค้ดตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าผมมีการอัปโหลดขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีโฟลเดอร์ PowerPoint โฟลเดอร์ Library คือตัว source code นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์อื่นๆที่เกี่ยวข้องก็คือ source code เหมือนกันนะครับ ก็หลังจากดาวน์โหลดมาเราก็จะได้ตัวไฟล์ PowerPoint มาด้วยนะครับ ใน EP ตั้งแต่ 11 จนถึง 60 เลยนะครับ แล้วก็ตัว Library ก็เหมือนกันนะครับ จะได้ Library ตั้งแต่ตัวไฟล์ตั้งแต่ EP จนถึง 60 เหมือนกันนะครับ อันนี้เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะ unzip ไฟล์นะครับ ครับ ตอนนี้ผม unzip ไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดตัว Explorer ขึ้นมาให้ดูนะครับ ตรงนี้ครับ หลังจากผม unzip นะครับ จะได้เป็นไฟล์ที่ชื่อว่า Flutter EP 51 Master นะครับ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ เป็นในที่นี้เราก็จะเป็น 61 นะครับ จากนั้นเราก็เปิดในตัว VS Code ขึ้นมานะครับ กดไปที่ไฟล์นะครับ Open Folder นะครับ เลือกตรงนี้เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น Flutter เมื่อกี้ที่ดาวน์โหลดมานะครับ เป็น Flutter EP 61 นะครับ กด Select Folder นะครับ ตรงนี้ก็ได้ source code มาแล้วนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีขึ้นให้ดาวน์โหลดแพ็กเกจนะครับ เพราะว่าตัว source code ที่จาก GitHub เนี่ยแพ็กเกจมันไม่ได้ดาวน์โหลดมาทั้งหมดนะครับ แพ็กเกจที่ในอินเทอร์เน็ตต้องดาวน์โหลดอีกทีนะครับ กดแพ็กเกจ get package ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตัว Flutter ก็จะทำการดาวน์โหลดแพ็กเกจนะครับ ตรงนี้นะครับมีการ analyze ว่ามีแพ็กเกจอะไรบ้างนะครับ ครับจะเห็นว่าตอนที่ดาวน์โหลดเนี่ยยังมีตัวแดงขึ้นมาอยู่นะครับ ถ้าดาวน์โหลดเรียบร้อยเนี่ยตัวแดงตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ ตอนนี้เริ่มหายไปแล้วนะครับ ตัวแพ็กเกจน่าจะมาเกือบหมดแล้วนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดแพ็กเกจตรงนี้นะครับ ได้ที่ตัว Pubspec เหมือนกันนะครับ แต่เมื่อกี้น่าจะดาวน์โหลดครบแล้วนะครับ กด get package ตรงนี้นะครับ คลิกขวาตรงนี้ get package ตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรารันตัวโปรเจกต์นี้ขึ้นมาก่อนนะครับ กด run แล้วก็ start debugging นะครับ ตรงนี้เราเลือกเป็น Pixel 2 R2 ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เป็น Dart and Flutter นะครับ ครับ จังหวะรันตัวนี้ก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ อาจจะประมาณ 3-5 นาทีนะครับ ตรงนี้ผมก็เปิดตัว Emulator รอไว้แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มันก็จะรันเข้าไปไว้ที่นี่นะครับ เดี๋ยวลองดูว่านานแค่ไหนนะครับ แต่ว่าจะไม่ตัดต่อวิดีโอนะครับ ก็จะดูไปด้วยกันเลยนะครับ น่าจะใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวเรา create ตัวโปรเจกต์ใน GitHub ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย เราจะสร้างตัวพื้นที่หรือโปรเจกต์จัดเก็บตัว source code ของตัวเองนะครับ เราก็จะเข้าไปที่ของตัวเองก็ได้นะครับ ไม่ต้องเข้ามาที่ผมนะครับ ก็เข้าไปที่ github.com นะครับ ถ้ายังไม่มีก็ register นะครับ จากนั้นเรากดที่ปุ่ม new นะครับ เราจะตั้งชื่อนะครับ ในที่นี้เราจะตั้งชื่อว่าเป็น Flutter EP61 นะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกเป็น Public ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะแชร์ให้คนอื่นนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากแชร์ก็เลือก private ได้นะครับ แล้วก็กด create repo นะครับ repo ก็คือพื้นที่การจัดเก็บในส่วนของ source control นะครับ ตรงนี้จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ครับ โอ้ มี error นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอรันให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำต่อนะครับ ตรงนี้ก็ยังมี analyze อยู่นะครับ แต่ไม่น่าจะเป็นไรนะครับ มันจะขึ้นว่า recompile ตัวนี้ use uncheck unsafe นะครับ ตรงนี้ไม่น่าเป็นไรมากนะครับ รอรันต่อนะครับ ระหว่างนี้หลังจากรันตรงนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปโหลดตัวโค้ดชุดแรกนะครับ ที่ดาวน์โหลดมานะครับ เราจะอัปโหลดตัว source code เนี่ยขึ้นไปใน GitHub ของตัวเองนะครับ โดยในส่วน GitHub เนี่ยก็จะมีบอกเหมือนกันนะครับว่า หลังจากที่เมื่อกี้ผม create ตัว repo แล้วเนี่ย เราก็จะรันสคริปต์ตามนี้นะครับ โดยสคริปต์ตัวแรกก็เป็นการ echo ตัว ตรงนี้เข้าไปใน GitHub นะครับ ในเว็บไซต์นะครับ ตัว git init ตรงนี้สำคัญนะครับ ก็คือจะสร้างตัว source control ที่ในส่วนที่เป็น VS Code นะครับ ก็ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ source control เป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะมีการสร้างตัวไฟล์ที่ชื่อ list มีการ commit นะครับ มีการลิงก์กับตัว cloud นะครับ แล้วก็มีการ push คือการอัปโหลด source code ขึ้นไปที่ GitHub นะครับ ตรงนี้น่าจะรันเกือบเสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ตรงนี้เปิด Dart Tool มาแล้วนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ ตรงนี้รันขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค โค้ดขึ้นมาแล้วนะครับ ถูกต้องนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะ ทำการเซตในส่วนของลิงก์กับ GitHub ที่เราสร้างตัว repo 61 ขึ้นมานะครับ เราเข้าไปที่ Terminal นะครับ จากนั้นรันตัว command ตามนี้เลยนะครับ create new repo command line นะครับตรงนี้ใช้ command line กด enter นะครับ จากนั้นก็กด git init นะครับ copy กด enter นะครับ git add readme นะครับ สังเกตว่าหลังจากรัน git init ไปแล้วนะครับ เข้าไปที่ source control ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นไฟล์ที่ มีการเปลี่ยนแปลงในโปรเจกต์นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะกดต่อไปเรื่อยๆนะครับ เป็น git add ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น git commit first commit นะครับ ครับ ตรงนี้ก็จริงๆตัว UI เนี่ยสามารถจะ commit code ตรงนี้ได้นะครับ โดยพิมพ์ message เข้าไปตรงนี้ ep61 นะครับ แล้วก็กดปุ่มตัวนี้นะครับ แต่ว่าเราลองกด command ดูนะครับ จะมีผลอะไรเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มันเหมือนไม่มีผลอะไรนะครับ เราใช้ตัว เนี่ยเหมือนเข้าไปแค่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเราใช้ UI ดีกว่านะครับ ก็คือ พิมพ์คำว่า ep61 นะครับ เลือกมาที่นี่ พิมพ์คำว่า ep61 กดติ๊กถูกนะครับ 3 สเต็ป ตรงนี้ก็ในสเต็ปนี้คือการที่จะ commit code เข้าไปไว้ในตัว VS Code หรือตัว Flutter นะครับ ครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นไปที่ Cloud นะครับ เดี๋ยวผมจะรัน command ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ git remote ตรงนี้ลิงก์เข้าไปที่ Cloud ที่เมื่อกี้เราสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็จังหวะสุดท้ายก็คือการ push push คือการ copy code เมื่อกี้ที่ commit บนเครื่องเนี่ยขึ้นไปบน Cloud นะครับ ตรงนี้ก็จะนานนิดนึงนะครับ ก็จะมีการอัปโหลด source code เข้าไป 90 100% ก็คืออัปโหลดโค้ดเมื่อกี้นะครับ ที่เรา commit ไว้ในเครื่องนะครับ เตรียมตัวแล้วก็ตอนจังหวะนี้ก็คือการเอาขึ้นไปบนคลาวด์นะครับ 2% แล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าอัปโหลดเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเรา refresh ตรงนี้ก็จะเห็น source code ขึ้นมานะครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรา อัปเดต refresh ตรงนี้นะครับ source code มาแล้วนะครับ ตัว library เนี่ยก็จะเหมือนกับด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ตัวสกรีนก็มาถึงตัว 60 แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนกันตรงนี้เลยนะครับ สกรีน 60 นะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นPowerPoint นะครับ เผื่อใครจะดาวน์โหลดไฟล์ PowerPoint เนี่ยไปดูก่อนที่จะทำดู YouTube นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ PowerPoint ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็จะขึ้นไปเรียกว่าโครงสร้าง structure เนี่ยคล้ายๆกันเลย ยกเว้นตัว Public Package นะครับ ที่ไม่ได้เก็บไว้นะครับ ไฟล์ในตัว GitHub เนี่ยก็จะไม่ใหญ่เท่าไฟล์ที่อยู่ในนี้นะครับ ไฟล์ที่อยู่ในตัวเครื่องเราเนี่ยจะใหญ่มากนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีแพ็กเกจที่เราดาวน์โหลดมาเพิ่มด้วยนะครับ ก็ในส่วนของ PowerPoint ก็มีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ก็จนถึง 60 เหมือนกันนะครับ ครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาแก้ source code กันนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้รันขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ในส่วนที่เป็น EP 51 ถึง 60 เป็น 61 ถึง 70 นะครับ ก็เข้าไปที่ Library นะครับ เข้าไปที่ Main ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็แก้ตรงนี้นะครับ เป็น 61 จนถึง 70 นะครับ กด Ctrl S นะครับ เผื่อว่ามัน hot reload ได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองกด refresh ตรงนี้ว่าขึ้นหรือเปล่านะครับ ผิดที่หรือเปล่า Navigate section ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น 61 ถึง 70 นะครับ หลังจากที่ขึ้น splash screen ถึงจะขึ้นตรงนี้ขึ้นมานะครับ ครับผม ตรงนี้เดี๋ยวเราสร้างตัวปุ่มเพิ่มนะครับ เป็น EP ที่ 61 นะครับ ก็เดี๋ยวมาที่ตรงนี้นะครับ สกรีน คลิกขวาตรงนี้นะครับ new file นะครับ เป็นว่า EP ที่ 611 นะครับ page dart นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรา import ตัว material นะครับ copy มาจากตรงนี้ก็ได้นะครับ import material นะครับ หลังจากนั้นก็พิมพ์ stf นะครับ stateful widget นะครับ พิมพ์ชื่อตัวคลาสตรงกับชื่อไฟล์นะครับ จะได้เข้าใจได้ง่ายนะครับ ตรงนี้ไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าแนะนำให้ตรงกันนะครับ ก็ตรงนี้ก็ scaffold นะครับ อุ้ย โทษทีครับ scaffold นะครับ scaffold app bar นะครับ app bar Title นะครับ Text นะครับ EP ที่ 61-1 นะครับ เป็น Download and Upload GitHub นะครับ ตรงนี้แล้วก็ Container ก็ได้ครับ เดี๋ยวเราทำเป็นเรียกว่าเป็นรูปเป็นชั้นๆนะครับ เราใช้ list view ก็ได้ครับ ต้องเป็น body นะครับ แล้วก็ list view นะครับ list view เป็น multiple child นะครับ พิมพ์คำว่า children ch นะครับ กด enter ทีหนึ่ง enter อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราโชว์ text ธรรมดาขึ้นมาก่อนนะครับ test นะครับ จากนั้นเราไปที่ main เพื่อเพิ่มปุ่มนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรา copy ในส่วนที่เป็น 60 มานะครับ เดี๋ยวสร้างเป็น 61 ตรงนี้นะครับ เป็น 61 นะครับ ขีด 1 อันนี้เป็น download upload to GitHub นะครับ load and upload to GitHub ครับ 61-1 ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราแก้ตรงนี้เป็น 611 นะครับ ชี้ด้วยตรงนี้นะครับ fix นะครับ โอ้ทำไมไม่ขึ้นนะครับ 611 เดี๋ยวเราแก้ตัวชื่อไฟล์นะครับ ตัว 611 อาจจะไม่แก้ชื่อไฟล์ 611 page นะครับ EP 611 page ตรงนี้มีแล้วนะครับ ตรงนี้ 611 page มันไม่ขึ้นให้ fix นะครับ เดี๋ยวเราพิมพ์ manual ข้างบนเลยแล้วกันนะครับ Copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็วาง โอ้ กด Ctrl เส้นผิดทีนะครับ ตรงนี้นะครับ ขยายนิดนึง ตรงนี้ import ep 611 นะครับ 611 page หาเจอนะครับ เดี๋ยวข้างล่างน่าจะหายไปแล้วครับ ไม่รู้เป็นไร มันคลิก fix ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ 611 มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรากดที่ตัวนี้ต้องไปเพจที่ 611 นะครับ ครับมาแล้วนะครับ 611 นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราผมจะใส่เป็น PowerPoint ลงไปในนี้นะครับ เฉยๆ ไม่มีอะไรนะครับ PowerPoint ตัวนี้ก็จะเป็นการสอนต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเมื่อกี้นะครับ Content ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะครับ ตัวนี้ผม Copy Capture มาให้แล้วนะครับ ก็กดที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็ในหน้าของการ Open Project ก็กดไฟล์ Open Folder แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ Flutter EP 61 นะครับ ดาวน์โหลดแพ็กเกจก็ตรงนี้นะครับ หน้าตรงนี้เราสามารถคลิก get package ได้นะครับ หรือว่าคลิกที่ตัว pubspec ตรงนี้แล้วคลิกขวานะครับ แล้วก็ get package ได้เหมือนกันนะครับ กด run นะครับ กด run ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็นตัว emulator ของเราก่อนนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นตัว APIR นะครับ แล้วก็ทำการกด run แล้วก็เลือก Dart Flutter นะครับ เพื่อที่จะเปิดโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวผม capture ตัวรูปโปรเจกต์ขึ้นมาสักหน่อยละกัน ตัวนี้นะครับ print screen มาเยอะเลยครับ ไม่เอา ตรงนี้เรา copy ตัว Final UI นะครับ เดี๋ยวผมจะเซฟตัวไฟล์นี้เก็บไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะเป็นรูปใช้ในการทำตัวนี้นะครับ ขอเตรียมรูปแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมได้รูปมาแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงรูปตรงนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับ เป็น EP ที่ 61 นะครับ EP 61.jpg นะ611 นะครับ Copy ไว้ก่อนนะครับ 612 นะครับ อันนี้ 613 นะครับ เยอะเลยครับ 614 นะครับ 615 616 นะครับ 617 ครับ อันนี้ผมเตรียมไฟล์เพื่อที่จะ Copy ไปไว้ในตัวโปรเจกต์นะครับ แล้วก็โชว์ในสกรีนนะครับ 618 นะครับ 619 นะครับ 620 20 นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น 621 นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรา Copy ไปในตัว Flutter นะครับ เดี๋ยวผมลากให้ดูนะครับ ก็เราในที่นี้เราจะ Copy ไปในโฟลเดอร์ที่เป็นที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ Asset นะครับ แล้วก็ Image นะครับ เดี๋ยวผม Copy ลากไปตัวรูปเมื่อกี้แล้วไปไว้ในนี้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราไปที่ตัว EP 611 ตรงนี้นะครับ เราต้องการโชว์รูปนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ตัวไฟล์ตัว library 611 page ตัวนี้นะครับ เราต้องการโชว์รูปดังนั้นเนี่ยเราจะเป็น image นะครับ เป็น image ได้ไหมครับ asset image ได้ไหม image asset image นะครับ ได้ไหมครับ A S E S S นะครับ แล้วก็ image path ชื่อต้องตรงกันนะครับ เป็น case sensitive โอ้ ตรงนี้มี error เลยครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้อะไรเลย กด Ctrl F5 ไปก่อนนะครับ รันไปก่อนครับ ไปที่เหมือนเดิมนะครับ Access Image มันอาจจะจังหวะรันตอนที่เราพิมพ์นะครับ แล้วก็เป็น EP ที่ 611.jpg นะครับ ตรงนี้ลองดูว่าขึ้นหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ hot reload นะครับ ตัวโฟลเดอร์ก็จะเป็น access เติม s นะครับ image ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีอะไรไม่สามารถโหลด access ได้นะครับ มาแล้วนะครับ ตัว image เมื่อกี้ไม่รู้เป็นไรนะครับ น่าจะเป็นจังหวะที่เราพิมพ์ image เราเยอะเลยนะครับ กดคอมมาเพื่อที่จะแบ่งตัวชายหรือว่าตัว children ในแต่ละตัวนะครับ เป็น 612 นะครับ มาแล้วนะครับ มันอาจจะไม่ทันนะครับ เพราะว่าผมมีการแก้ระหว่างนี้ 3 4 นะครับ 5 6 7 8 นะครับ ไม่รู้มีถึงเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้จำไม่ได้ครับ 9 10 11 12 ไม่แน่ใจมีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูนิดนึง โอ้มีถึง 20 เลยนะครับ 6 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9 20 แล้วก็ 21 นะครับ 19 นะครับ 20 แล้วก็ 21 นะครับ ตรงนี้ เมื่อกี้ผมพิมพ์ผิดนะครับ ตรงนี้ น่าจะขึ้นมาหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ขึ้นมาหมดแล้วนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวผม capture ไว้ในตัว PowerPoint ผมต่ออีกนิดนึงนะครับ ซึ่งหน้านี้อาจจะไม่ได้อยู่ในตัว UI นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ นะครับ Final UI ก็จะเป็นประมาณนี้ เพจก่อนหน้าจะประมาณนี้นะครับ มี 611 ครับ ตรงนี้นะครับก็เป็น Final UI ใน EP ที่ 611 นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในตัวสกรีนเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมทำไม่ใหม่ก็ได้ครับ save เดี๋ยวผม save screen ตัวสุดท้ายไว้นะครับ เป็น ถ้าจะเป็น 621 นะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผม save image ไว้ก่อนนะครับ 621 ตรงนี้ตัว 621 ผมได้ image มาใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลากไปวางในส่วนที่เป็นตัวโฟลเดอร์ image นะครับ ตัวนี้ replace นะครับ เดี๋ยวลองคลิกดูนะครับ 621 เปลี่ยนหรือยังนะครับ หน้าสุดท้ายมันต้องเป็นมีรูป 2 รูปนะครับ ยังไม่เปลี่ยนให้ผมเลยครับ 621 นะครับ เมื่อกี้ 621 เปลี่ยนหรือยังนะครับ เดี๋ยวมันจะมาแล้วนะครับ 621 เมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับ มาแล้วนะครับ 621 ครับ เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของ Source Control นะครับ เมื่อเรามีการเปลี่ยนแปลงไฟล์ที่อยู่ในนี้นะครับ ตัว Source Control เนี่ยจะเช็คได้ว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ เช่นตัว main เนี่ย มันจะเช็คได้ว่าเรามีการเพิ่มบรรทัดนี้เข้าไปนะครับ มีการเพิ่มบรรทัดนี้เข้าไปนะครับ ในส่วนของภาพเมื่อกี้ผมมีการ add เข้าไปนะครับ ในส่วนของ 611 เราก็มีการ add ไฟล์ตัวนี้เข้าไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะอัปโหลดขึ้น GitHub เนี่ยใน step แรกเราจะเรียกว่า commit นะครับ เราก็จะเป็นเราพิมพ์คำว่า ep61 หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ เป็น message ที่จะโชว์ไว้ใน GitHub นะครับ จากนั้นกดเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ ตรงนี้โค้ดเนี่ยก็จะเก็บไว้ในตัว มันจะไม่เห็นจุดที่มันต่างแล้วนะครับ แต่โค้ดเนี่ยมันจะถูกเก็บไว้ในตัว Flutter ที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ แต่ว่าเราต้องการที่จะอัพโค้ดเนี่ยขึ้นไปที่ตัวเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมเปิดให้ดูนะครับ เมื่อกี้เราเอา 61 ขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็เราเอาในส่วนที่เป็นโค้ด ตรงนี้เรายังมีไม่เราในสกรีนเนี่ยเราจะมีแค่ 60 นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะกด git push นะครับ git push เพื่อที่จะอัปโหลดขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมันจะอัปเดตมาเป็น 61 นะครับ ตรงนี้อัปโหลดโค้ดขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผม refresh หน้านี้นะครับ จะเป็น 61 61 จะต้องขึ้นมาด้วยนะครับ 61 มาแล้วนะครับ 1 minute ago นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถแชร์ตัวลิงก์เนี่ยให้คนอื่นดาวน์โหลดได้นะครับ ก็อย่างที่ผมแชร์เนี่ยผมก็จะเข้าไปที่ตัว main ตัวนี้ของมันนะครับ 61 โค้ดแล้วก็ Copy ตรงนี้ให้คนอื่นนะครับ ตรงนี้คนอื่นสามารถดาวน์โหลดได้เพราะเราเปิดเป็น Public ไว้นะครับ นี่โค้ดก็จะมานะครับ ก็เดี๋ยวผม capture ตรงนี้ไว้ให้นิดนึง ตรงนี้เป็น Flutter นะครับ ตัว EP นี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ ก็เราสามารถที่จะอัปโหลด ดาวน์โหลดจาก GitHub ได้นะครับ ก็ทำให้เรามีความเข้าใจว่ามีการที่เราจะดาวน์โหลดโค้ดมาใช้เนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ การอัปโหลดขึ้นไปที่ GitHub ของตัวเองเนี่ยมี step ยังไงบ้างนะครับ ก็ดูตาม EP นี้ได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับ สวัสดีครับ